ข่าวดวงประจำวันพฤหัสที่ 23 มกราคม 2568 ลัคนาราศีเมษวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีสุขภาพก็ไม่ค่อยดีลัคนาราศีพฤษภจะมีความสำเร็จมีความโด่งดังในเรื่องของชื่อเสียงการงานมีความสำเร็จโชคดีลัคนาราศีมิถุน happy สดใสในเรื่องของความรักในวันนี้ลัคนาราศีกรกฎมีการติดต่อนายหน้าหรือว่าพบปะลูกค้าทั้งวันลัคนาราศีสิงห์จะมีข่าวดีโชคดีในเรื่องของความรักโชคดีเรื่องเพศสัมพันธ์ลัคนาราศีกันวันนี้มีความสำเร็จในเรื่องของการเงินธุรกิจต่างชาติลัคนาราศีตุลจะมีความรู้สึกอื่นๆวันนี้อารมณ์เหมือนคนอกหักเศร้าๆหม่นๆลัคนาราศีพิจิกการงานจะขยับขยายไปทางที่ดีขึ้นลัคนาราศีธนูจะมีความสำเร็จโชคดีในเรื่องของการเงินการทองลัคนาราศีมังกรจะมีข่าวดีโชคดีในเรื่องของการเงินการงานลัคนาราศีกุมวันนี้เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานแต่จะมีความสำเร็จดีมากมีคนคอยให้การสนับสนุนลัคนาราศีมีนวันนี้กระเม็ดกระแมงไม่ค่อยอยากใช้ตังค์ประหยัดแต่ชอบใช้เงินคนอื่นโว้ยจบข่าว